ในที่สุดก็ถึงเวลาของคนไทยที่จะได้สัมผัสถึงสุดยอดสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจากผู้นำมือถืออันดับหนึ่งของโลก Samsung Galaxy S3 สมาร์ทโฟนแห่งมวลมนุษยชาติที่คนทั่วโลกรอคอย ฮอตฮิตด้วยยอดจองกว่า 9 ล้านเครื่องทั่วโลกหลังเปิดตัวไม่ถึง 1 เดือน พร้อมแล้วกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเมืองไทยในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา การันตีความยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีผู้นำอันดับหนึ่ง ทุ่มทุนปิด Royal Paragon Hall จัดงาน Blue Galaxy Night ขนทัพดาราและเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมเป็นสักขีพยาน Samsung Galaxy S3 สุดยอดสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับฟีเจอร์สุดสมาร์ท ทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนแห่งอนาคต ที่จะทำให้ชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันที่วุ่นวายหลากหลายซับซ้อนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่สะดวกสบายยิ่งกว่าเคย เพราะสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวได้บรรจุความสามารถเพื่อสนองทุกประสาทสัมผัสของผู้ใช้ ภายใต้แนวคิด Design for Human เพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ในการติดต่อสื่อสารแบ่งปันเรื่องราวและความบันเทิงง่ายยิ่งกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใดที่เคยมีมา SAMSUNG มั่นใจว่า Samsung Galaxy S3 จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นสุดยอดที่จะมาทำลายสถิติยอดขายสมาร์ทโฟนทุกรุ่นที่เคยมีได้อย่างเด็ดขาดแน่นอน และในฐานะผู้นำสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งของโลกและประเทศไทย SAMSUNG เชื่อว่า Galaxy S3 จะได้รับกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมจากกลุ่มผู้บริโภคชาวไทยอย่างแน่นอน